อยากได้คอนโดแบบ 3 ห้องนอนในทำเลพระราม 9 ต้องที่นี่เลยค่ะ Ideo พระราม 9 อโศก รูปแบบห้องเป็นแบบไฮบริดนะคะ ได้ห้อง 2 ชั้น ได้เพดานสูงถึง 4.5 เมตรค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน จัดโซนนิ่งการใช้งานได้ชัดเจนนะคะ เคาน์เตอร์ครัว built-in เป็นแนวยาวแบบนี้ให้เลยค่ะ มุมวางโต๊ะทานอาหารจะติดกับระเบียงค่ะ ทานข้าวแล้วก็ชมวิวได้ และโซนนี้เป็นมุมห้องนั่งเล่นค่ะ พาเพื่อนมานั่งพูดคุยอัปเดตชีวิตดูทีวีตรงนี้ได้ เข้ามา master bedroom ห้องแรกค่ะ คือเข้ามาก็ต้องว้าวกับพื้นที่และเพดานที่สูงถึง 4.5 เมตร ทำให้ห้องนอนดูโปร่งมาก และวิวที่ได้ก็เป็น city view แบบนี้ค่ะ ห้องนอนด้านล่างจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้คือห้องนอนที่ 2 นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ขนาดย่อมลงมาค่ะ แต่ได้เพดานสูง 4.5 เมตรเหมือนกัน ทำให้ห้องดูโปร่งไม่อึดอัดนะคะ พาขึ้นมาที่ชั้น 2 ค่ะ มุมตรงนี้จัดเป็นมุมโต๊ะทำงานได้ค่ะ มาถึงห้อง Master Bedroom ห้องที่ 2 กันแล้ว จะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ พื้นที่ห้องกว้างค่ะ มีมุมให้ built-in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้ และมีกระจกนะคะ เพิ่มแสงทำให้ห้องดูไม่อึดอัดค่ะ ต้องบอกว่า 3 ห้องนอนและได้ตึกใหม่ในทำเลพระราม 9 หายากมากๆค่ะ ใครที่สนใจเข้าชมห้องจริงก็สามารถติดต่อนัดหมายกับเฟิร์นได้นะคะ